ลุกด้วยลุกด้วยลุกด้วย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่จุดปลายสุดของตรงนี้เนาะไอติมสไปเดอร์แมนนะลูก <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะกับช่องฟีนฟา แฟมิลี่นะคะเย้
เดียนะคะก็จะไปพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยว
จะ ไปซาฟารี
พาทุกคนนะคะไปเที่ยวหาดนราทัศน์นั่นเองใช่ไหมคะ
จะมีไดโนเสาร์ที่ตาฮีด้วยนะคะ ตาฮีโมเพราะนั้นเราไปเดี๋ยวแต่เดี๋ยวพบหนึ่งวันเราไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ จะไปขึ้นรถเลยนะคะ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เราอยู่ข้างล่างกับกะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปกันเลยเนาะเดี๋ยวคนข้างหน้าคนหนึ่งไว้ถือกล้องใครจะเป็นคนถือกล้องนี้
หนู
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
นะคะก็อยู่
ที่ฮาราลาทะเล
หาดนราทัศน์แล้ว
ทะเลนะคะ
คน
มองไม่เห็น
ตรงนี้น้ำไม่ได้ลึกนะคะทุกคน เล่นได้นะ
โอ้น้ำใสจังเลยพี่พี
แต่ไม่ลึกใช่ไหม
ไม่ลึกค่ะไม่ลึกค่ะแต่ก็ไม่เล่นกันมีหอยเยอะมากเลยตรงนี้นะ
ใช่
ป้าไฟใกล้ๆเลิกมา
งั้นเราไป
ป๊าป๊า นี่เราก็ถึงแล้วนะคะที่เราหาทัด
ไปเล่นชิงช้าที่ตรงนั้นนะคะ
อืมไว้
งั้นไปกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็จะมาเล่นชิงช้ากันแล้วนะคะให้น้องฟาเดียขึ้นก่อนนะ
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
ป๊าป๊าจับน้องให้หน่อย จับนะ จะขึ้น
ป๊าป๊า
เก็บไว้นะเอาพ่อเอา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 ตีนเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ขาขึ้นก่อนเนาะเอา เอาก็ถือก็ถือก็มาถือป๊าป๊ายกเอง
จะตึกแล้ว
สองอันเอาตังค์หนึ่งอันเอาตังค์หนึ่งอันเอาตังค์ที่
ป้าไปหาทางนู้นก็ได้
เอาตังค์หนูเอาตังค์เอาตังค์หนูกันนะ
วู้สนุกมากเลยทุกค น อาปินอาปิน ลุกด้วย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  ลุกด้วยลุกด้วย เดี๋ยวป๊าป๊านะคะจะพาไปที่ป้อมไกล ทุกคนเห็นไหม ตรงนู้นไป
โอเคน้องป้าป้าน้อง
งั้นเราไปกันดีกว่าเลย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่จุดปลายสุดของตรงนี้เนาะเป็นป้อมเดี๋ยวจะป้าป้าจะให้ดูเนาะทุกคน นี่พี่ฟินมายืน น้องปาเรีย
นี่คือจุดสิ้นสุดของ ป้อมเลยนะ แล้วก็มันสั้นๆ
ถ้าเลยจากนี้ไปมันก็จะเป็นแบบ โน่นเห็นไหมครับ นี่คือสุดแล้วเนาะพี่ฟินเนาะ สุดของทะเลแล้วนู่นมีเรือออกมาเนี่ยเราจะให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะ
ก็จะเป็นป้อมอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับลูกอันนี้ป๊าป๊าจะให้แปลให้ดูฝั่งนี้นะฝั่งที่เรามาเนี่ยหาดนราทัศน์ ใน ฝั่งโน้นเป็นอ่าวมะนาวกันลูก
จริงเหรอ
ค่ะ อีกฝั่งนี้เป็นอ่าวมะนาว ไป อ้าวครับตอนนี้พี่ฟินกับน้องฟาเรียก็เจอไอศครีมนะครับจะมากินไอติมนะครับไอติมใครขายลูก ไอติมอะไรลูกไอติมสไปเดอร์แมนนะลูก <laughs> เอาไปซื้อเลยไปซื้อเลยเรามาดูกันว่าเดี๋ยวพี่ฟินกับน้องฟาเรียจะซื้อไอติมรสอะไรเนาะ เราจะดูว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาจะชักใยให้เราหรือเปล่า นี่อ่ะโอริโออ่าน้องฟาเรียเอาโอริโอ นี่พี่ฟินเอาโอริโอไหม ไม่ไม่เอาเอาเอาโอริโอคนเดียว
นี่นะคะทุกคน
โอ้โหน้องฟาเรียแกะแล้วนะครับ ไอติมโอริโอนะครับไหนป๊าป๊าก็ดูหน่อยของน้องฟาเรีย โอ้โห ว้าว อือหืออร่อยไหมน้องฟาเรีย นับว่าพี่ฟินกับน้องฟาเรียนี่
มาชิมข้าวสองมา
รสชาติเป็นยังไงบ้างพี่ฟิน
อร่อยค่ะ
แล้วให้การที่หมอ
อร่อยอะคะ อ่าน้องให้ก้าชิม
มันไม่เอาเหรอ
ขอดู
น้องใจดีน้องให้ก้าชิมดูว่าอร่อยไหมของน้องโอ้โห ให้น้องชิมบ้าง
ให้มาก็แ
ให้น้องชิมบ้างอ่ะโล ให้ป๊าป๊าขอชิมน้องของน้องบ้างอ่ะ
ป้าลุงฮักง่ายลุงฮักง่าย
ไม่บือไม่บือ
ฮักง่าย
อืม อืมขอบคุณค่ะอืมน้องใจดีเลย นี่นะครับน้องฟาเรียใจดีให้ป๊าป๊ามันด้วย
ไปค่ะกลับบ้านกัน นะคะแถวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นอ่าทรายนะคะแล้วก็น้ำเนี่ย น้ำก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาหมดเลย
น้ำมันกัดเซาะเนาะเขาก็เลยต้องเอาหินมาวางไว้เต็มเลยพี่ฟินเนาะ ดูหินวางเป็นเรียงแถวแล้วกันไม่ให้น้ำมันเซาะไปนะครับและที่สำคัญตอนนี้เราก็มาเห็นคนกำลังนะครับโน่นฮะกำลังมาทอดแหครับแต่ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะพี่ฟินเนาะ ทอดแหภาษากลางก็ทอดแหเนี่ยแหละลูก ถ้าอ่อยผู้ชายก็เรียกทอดสะพานกับลูกขา เนาะวันนี้เราก็พามาให้ชมหาดนาราทัศน์โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้เนาะ
แต่จริงๆยัง
ก็อย่างที่เห็นในรูปที่ว่าเราขี่รถผ่านไปเนาะพี่ฟินเนาะ
ยัง จริงยังมีหลายที่ที่เราไม่ได้จอดนะคะ เพราะว่าเอ่อร้อนค่ะ
โอเคอย่าลืมนะใครถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็
ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง ฟีนฟาร์ แฟมิลี่ นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ
โอเค เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะ
ใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับนี้ไปกันค่ะ
และที่ และเราหันไปดูน้องเฟรเดค่ะ โอเคบ๊ายบาย